ลำเซบกแสนสวย ลือด้วยบุญข้าวตอก ข้าวกล้องงอกของดี ฝีมือปั้นหม้อดิน ถิ่นปลาร้าลือนาม งามด้วยบุญประเพณี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองคนอินดี้
น้ำฝน
ในรายการ
ในรายการ
ออนซอนดุมใหญ
ออนซอนดุมใหญ่
่
ค่ะ และสถานที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือลำเซบกบ้านท่าลาดหมู่ที่เจ็ดนะคะ อ่า ตอนนี้ลำเซตรงช่วงนี้กำลังทำเป็นสะพานเพื่อจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเลยนะคะ ของตำบลดุมใหญ่ของเราค่ะ
ไอ้เจ้าหลอกว่าจำบ่ได้ได้บ่ ค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมสถานที่ท่องเที่ยว และกลุ่มอาชีพที่เป็นเอกลักษณ์ของตำบลดุมใหญ่ ค่ะ นี่มาถึงแล้วนะคะ ศูนย์พัฒนาเครื่องปั้นดินเผาของกลุ่มแม่บ้านหมู่ห้าหมู่หกค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นศูนย์พัฒนาเครื่องปั้นดินเผาของกลุ่มแม่บ้านเนาะค่ะเนาะของตำบลดุมใหญ่หมู่ที่ห้าหมู่ที่หกเชิญข้างในเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้า
นี่ก็คือคุณแม่นลินทร์อุ่นจิตนะคะ เป็นเลขานุการกลุ่มแม่บ้านเครื่องปั้นดินเผาของเฮานะคะ คุณแม่คะ
จ้า
อันซอยเราให้ฟังแหน่เด้อค่ะว่าเอ่อประวัติของศูนย์เครื่องปั้นดินเผาเฮานี่เป็นจั่งใดอะนะคะ
ว่า มาจาก แม่นั่นแต่แต่ก่อนแต่เก่านั่นก็ อายุบ้านบ้านนี้ก็บ่เห็นดอกเนาะ ว่าโคราชก็ได้นะพ่อแม่เฮามันรุ่นมากก็มาอัน แม่ใหญ่ยายนี่แหละมาพาเฮ็ด
ค่ะ
ก่อนก่อนสิมาพายายเฮ็ดก็ได้บัดยายก็เลยมาตั้งกลุ่มจ้า ตั้งกลุ่มเฮ็ด ปั้นเสีย แล้วก็มาแหบดินปั้นหม้อดินเขาเนี่ยแหละไปหาฟืนหาเฟียจ้าเสื้อสิได้เนาะ ยายพาลูกหลานเฮ็ด <laughs> ลูกหลานก็มาเฮ็ดนำ มันก็มีกลุ่มมันมีสิบสองคนเนาะกลุ่มจ้า ก็พาเฮ็ดไปก็เฮ็ดไปเฮ็ดโคกแล้วก็เฮ็ด กระถางดอกไม้เฮ็ดหม้อ เฮ็ดเตาจ้ามีหลายอย่างจ้า
แม่อยากให้คุณแม่สาธิตวิธีการทำเครื่องปั้นดินเผาให้พวกหนูเบิ่งหน่อยค่ะ
ตัวหนูขอเฮ็ดได้บ่ค่ะ
แต่สิเฮ็ดได้ตัวเอาว่างใส่ขาทีละเนาะเอาไปลองดู
เรียนรู้เครื่องปั้นดินเผา ตั้งอยู่ในตำบลดุมใหญ่ บ้านดุมน้อยหมู่ที่ ห้า ในอำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี บ้านดุมน้อยเป็นหมู่บ้านตั้งมานานหลายร้อยปี อาชีพหลักคือการทำเกษตรกรรม และมีอาชีพเสริมคือการปั้นหม้อดิน เนื่องจากพื้นที่ในหมู่บ้านติดกับลำเซบก มีดินที่มีคุณภาพดี ไม่เหมือนดินที่อื่น จึงทำให้ชาวบ้านสามารถนำดินเหนียวมาปั้นและเป็นผลิตภัณฑ์และจำหน่ายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวได้ตลอดทั้งปี คุณแม่นรินทร์ ลีลากิจเล่าว่า เมื่อประมาณ สองร้อย ปีผ่านมา ได้มีพ่อค้าเร่ใช้เกวียนบรรทุกสินค้าไปเร่ขายตามหมู่บ้านต่างๆ และก่อนเข้าหมู่บ้านได้เดินทางผ่านลำเซบก ทำให้เกวียนที่บรรทุกสินค้ามาติดหล่ม ทำให้ดุมเกวียนขนาดใหญ่หักไปไหนไม่ได้ พวกที่มาจากบ้านโนนสุกรเขามีฝีมือทางปั้นหม้อดินออกจำหน่าย จนลูกหลานบ้านดุมได้ปั้นหม้อดินสืบมาจนทุกวันนี้
ค่ะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ลำเซบกไหลผ่าน ซึ่งตรงนี้ก็สิมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม อ่าเบิ่งได้เลยค่ะทิวทัศน์อ่ะเบิ่ง
ลำเซบก มีต้นกำเนิดจากที่บริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ ไหลผ่านอำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ไหลไปบรรจบกับแม่น้ำมูลก่อนถึงอำเภอพิบูลมังสาหาร พื้นที่ลุ่มน้ำประมาณ สามพันหกร้อยหกสิบห้า ตารางกิโลเมตร โดยลำเซบกสายนี้จะไหลผ่านบ้านดุมใหญ่หมู่ที่หก บ้านดุมน้อยหมู่ที่ห้า บ้านเลิงน้อยหมู่ที่สิบเอ็ด และบ้านท่าลาดหมู่ที่เจ็ด อำเภอม่วงสามสิบ มีระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตร ลำเซบกแห่งนี้เป็นแหล่งน้ำสาธารณะที่ใช้ในการทำการเกษตร เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้าน และเป็นที่เลี้ยงสัตว์ของคนในชุมชน
ค่ะลำเซนะคะก็เป็นเหมือนอ่าเส้นเลือดใหญ่ของตำบลดุมใหญ่ของคนในชุมชนเฮาเนาะค่ะเป็นเหมือนทั้งแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งทำมาหากิน เพราะว่าเอ่อหาปลาก็หาในลำเซ น้ำก็ใส่ในลำเซนะคะลำเซนี่ก็เป็นเปรียบเสมือนเอกลักษณ์หนึ่งของตำบลดุมใหญ่ล่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เป็นของขึ้นชื่อของตำบลดุมใหญ่นะคะก็คือปลาร้าของเฮาเชิญเขามาเบิ่งเลย
สวัสดีค่ะ
ฉันชื่อนางสุภาพรยืนยั่งค่ะ เป็นประธานกลุ่มปลาร้า บ้านดุมน้อยค่ะ หมู่ห้าค่ะ รับรางวัลจากท่านอบตค่ะ แล้วก็ รางวัลที่
รองชนะเลิศ
รองชนะเลิศอันดับสองจ้า
เรื่องอ่าขั้นตอนการเฮ็ดนะคะปลาร้านี่ให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้ ปลามาจากลำเซกาแล้วก็ เอามาล้างกับมาคั่ว กับมาเพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีค่ะ ขอซอยแนะนำตัวนะคะ
อ่าผมกาชื่อนายถาวรขจิตท่าเนาะครับเนาะเป็นประธานกลุ่มของไอ้ข้าวกล้องงอกครับข้าวกล้องงอกในบ้านเฮานี่แหละครับแล้วก็มีกลุ่มต่างๆสิมาอยู่นี่เนาะครับเนาะก็เป็นผ้าขาวม้าทอเสือกกครับอยู่นี่นี่ผลิตภัณฑ์ที่เห็นข้างหลังครับมีแปรรูปผ้าขาวม้าพร้อม ครับกะที่ไปที่มาของกลุ่มของเฮาเนาะครับเนาะอย่าง ไอ้ผ้าขาวม้านี่ก็ได้สนับสนุนจากพัฒนาชุมชนเพิ่นเนาะครับเนาะแล้วก็ทอเสื่อกกจังซี่ก็แม่นครับ และก็หลักกับของเพิ่นเบิดนั่นล่ะครับ ก็สิมีข้าวกล้องงอกข้าวกล้องงอกก็มีทั้งอบตก็สนับสนุนมาข้าวกล้องงอกของ ไอ้ที่เพิ่นมาสนับสนุนโตติกาแน่ แล้วก็พวกฉลากนี่ล่ะเนาะครับพวกฉลากพวกหยังสิล่ะก็เฮ็ดมา โดนและล่ะครับโดนแล้วก็ได้รับรองของ อันส่งไปคัดสรรพุ่นล่ะครับข้าวกล้องนี่ก็แม่นครับแล้วก็ผ้าขาวม้าเนาะครับเนาะผ้าขาวม้านี่ก็เป็นกลุ่มทอผ้าขาวม้านี่ล่ะของ หมู่เฮาบ้านดงย่างหมู่สิบสองนี่ ไอ้ได้มาตรฐานครับสี่ดาวครับได้สี่ดาวแล้วครับมีแปรรูปต่างๆนี่ครับแปรรูปเป็นกระเป๋านี่ครับแบบนี้กระเป๋า เป็นหยังนี่แหละครับก็ส่ง ส่งคัดสรรทุกปีอยู่ครับปีนี้ก็ส่งไปแล้วอันนี้ก็เป็นกระเป๋าพับได้ครับเก็บง่ายๆ กระเป๋าเป็นกระเป๋าคือการแปรรูปครับแปรรูปจากผ้าขาวม้าบ้านเฮานี่ล่ะ สะดวกถือครับพกผ้าง่ายตัวนี้ครับ นี่ก็เป็นกระเป๋าเนาะครับแล้วก็ ข้อเสื้อกกนี่ก็ กับฝีมือไอ้กลุ่มบ้านเฮานี่แหละครับพวกไอ้แม่บ้านเพิ่นพากันทอทอเองก็สิมีสีสันจังซี่นะครับมีลายแน่บ่มีลายแน่เย็บขอบเย็บริมครับต่อผืนครับนี่ก็จะเฮ็ดเองอยู่นี่เบิดครับเป็นแหล่งเป็นแหล่งร่วมอยู่นี่นะครับ ตัวนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมนายจำปาพัทุมา เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลดุมใหญ่ หมู่ที่หก
ค่ะ ประโยชน์ของฝายเรื่องจานนี่ใส่ประโยชน์เห็นอย่างเนี้ยคะ
ใช้ อุปโภค ในครัวเรือน ในหมู่บ้านของดุมใหญ่
ค่ะ
เวลาหน้าแล้ง และก็หน้าฝนหน้าฝนหรือหน้าฤดู ไอ้แล้งเฮ็ดนาปังได้นั่นนะ
ค่ะ
แล้วก็ มาส่วนบุญประเพณี เดือนสิบดับของบ้านดุมใหญ่มีจังหวัดอุบลหม่องเดียว แล้วก็หม่องนี้เป็นแหล่งเป็นแหล่ง เฉพาะ ไว้แข่งขันเพื่อสามลุ่มน้ำ ในตำบลมีตำบลดุมใหญ่ ตำบลเลาบก และก็ตำบล หนองเมืองน้อย
ของชุมชน แต่เฮ็ดให้ชุมชนเฮาเข้มแข็งรู้จักกัน แล้วก็ได้เชื่อมสัมพันธ์นะครับกับ กับมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อเปิดนะครับมื้ออื่นก็เป็นมื้อปิดแล้วก็มาร่วม ทำบุญประเพณีบุญข้าวตอกแก่ตำบลดุมใหญ่นะครับก็อยากให้ตำบล ระบก ตำบลพลเมืองน้อยนะครับ มารวมนะครับไผมากก็ได้นะครับ ที่มามื้อนั้นมื้ออื่นนี่ครับเพิ่นก็สิผู้ใดมาก็สิได้ข้าวตอกแม่ตอนพี่ตอนน้อง ให้ อ่าก็ถือว่าต้องขอบคุณนะครับมื้อนี้นะครับที่
ข้าวตอก เดิมคือกระยาสารท เนื่องจากการทำกระยาสารทนั้นมีขั้นตอนการทำที่ซับซ้อน และใช้วัตถุดิบที่มีราคาสูง ต่อมาจึงได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำใหม่ โดยใช้วัตถุดิบที่หาง่ายและราคาไม่แพงมากมาทำ โดยการใช้ข้าวเปลือกมาคั่วให้ข้าวแตกออกมาคล้ายกับป๊อปคอร์น เมื่อคั่วเสร็จก็นำมาคัดเอากากออก เหลือแต่ข้าวตอกที่เป็นสีขาว จากนั้นก็เคี่ยวมะพร้าวจนแตกมัน ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำอ้อย และเกลือลงไป เสร็จแล้วทิ้งไว้ให้พออุ่นๆ นำไปคลุกเคล้ากับข้าวตอกที่เตรียมไว้ก็เป็นอันเสร็จ ซึ่งในวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบของทุกปี บ้านดุมใหญ่หมู่ที่ห้าและหมู่ที่หก จะจัดประเพณีบุญข้าวตอกขึ้น จนกลายเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของตำบลดุมใหญ่
มันจะลอยอยู่ข้างบน ใบเตยจะสวมลงกับพร้อมกับน้ำย่อย
เดี๋ยวสิตักให้มึง
โคเล
นี่มีอย่างแน่ครับในนี่
มีส่วนผสมคือน้ำตาล
มัน น้ำตาลกับกะทิ ขาวตัวนี้ม้วนนี่จะเคี่ยวได้
อันนี้ใส่น้ำตาลแล้ว เคี่ยวได้จะออกมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้พ่อแนะนำตัว
ผม นายมงคล เหล่าอิน ตำบลดุมใหญ่หมู่ ยี่สิบสอง ได้ เป็นเกษตรกร ได้เฮ็ดโครงการทฤษฎีใหม่มาตั้งแต่ ปีสองพัน ห้าร้อย สามสิบ สามห้า
คุณพ่อคะคุณพ่อมีแนวคิดแนวใดค่ะที่มาเฮ็ดสวนเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยค่ะ
เริ่มแรกก็ว่าก็คิด มักในอาชีพในการเกษตรก็เลยคิด มาทำลองเบิ่ง ตั้งแต่ที่แรกก็บ่ได้เฮ็ดดอกบักนาว เฮ็ด ตอนแรกนี่ก็ปลูกไอ้ ก็ปลูกบักนาวคือกันนั่นล่ะแต่ว่าถือจังหวะนั้นปีสมัยนั้นมันล้มเหลว ก็เลยห่างมาหลายปีต่อมาบักนาวสิมีราคาขึ้นจั่งได้กลับมาเฮ็ดอีก
ค่ะ
มาเฮ็ดแล้วก็ถือว่าได้ผลดีพอสมควร
ค่ะ
ก็ดูแลก็ ง่ายบ่ได้ยากคือเขาว่า แต่ว่าเฮ็ดเบิ่งแล้วก็ รู้สึกว่าดี
การเป็นอยู่ดีขึ้นบ่คะพ่อ
เออการเป็นอยู่ดีขึ้น บักนาวก็ได้ผล ตามที่ต้องการ
ค่ะ
โดยที่บ่ได้ ลงทุนอิหยังมากมาย
ค่ะ
แค่ ปุ๋ยเล็กน้อยฝุ่นคอกเฮาใส่ การปลูก ก็บ่ได้ ได้ลำบากอิหยังแค่เฮาเฮ็ดหลุมเอา กิ่งมาเสียบ คิดว่าปลูกง่ายบักนาวรุ่นนี้บักนาวพันธุ์
การปลูกปาล์มนี่มีผลผลิตดีบ่คะมาปลูกที่ผ่านมานะคะ
ก็ปลูกมานี่ ก็ถือว่า ได้ผลผลิตดีอยู่ ว่าที่แรกคิดว่ามันจะบ่มีหน่วย ปลูกเข้าไปแล้วพอปีที่หนึ่งปีที่สอง มันจะเริ่มออกหน่วยในปาล์มพันธุ์ มันก็แล้วแต่พันธุ์ปาล์มดอกแต่ว่าเราก็เลือกพันธุ์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม นายสมาร์ทปวงสุข ผู้ใหญ่บ้านบ้านดงย่างหมู่ที่สิบสองตำบลดุมใหญ่อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีครับเจ้าของสวน ศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสาน ของหมู่บ้านดงย่างหมู่ที่สิบสองครับ
ค่ะ คุณพ่อคะคุณพ่อมีทฤษฎีแนวคิดแบบไหนคะในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ค่ะ
โดยเริ่มแรกนะแปลงนี้เป็นแปลงที่ปลูก มันสำปะหลัง นะครับเนื่องจากมันสำปะหลังเนี่ยมันเป็น พืช อายุสั้น
ค่ะ
มันต้องเฮ็ดปีต่อปี อ่าผลผลิตก็ตกต่ำ ในเมื่อปลูกมาหลายๆปี ก็เลยมีแนวคิดว่า จะ หาเฮ็ด อิหยังที่มีรายได้ เข้ามาเรื่อยๆนะก็เลย เริ่มหันมาทำการเกษตรผสมผสานในเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือปีที่ ผ่านมา
ค่ะ
เอาเริ่มต้นก็จะ เอากล้วยนะกล้วยหอมทอง ลงกล้วยหอมทองกล้วยน้ำว้า ต่อมาก็จะมี แปลงมะนาวนะครับมะนาวก็ ด้านหลังก็จะเป็น พุทรานะครับทั้ง ทางด้านทิศตะวันตกก็จะเป็น เป็น ยังเกาะสีดาครับสีดา <laughs> นะครับแล้วก็พืชแซมอื่นๆ ตามร่องนะครับก็จะมี มี มะละกอนะครับมะละกอก็จะมีอยู่สามพัน นะครับแขกดำแขก ดำเนินแล้วก็ฮอลแลนด์ นะครับในระหว่างช่องนี้ครับก็จะปลูก ปลูกพริก มะเขือ นะครับมะเขือนำเพื่อ ลดการช่องว่างให้ใช้พื้นที่ ให้ได้ประโยชน์หลายที่สุด นะครับที่ฟังทั้งนี้ก็จะมี เขาก็จะปลูก ผักขานะครับชะอม นะครับหรือว่าอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น เพกาต้นเตี้ยนะครับสลับแซมกันไป นะครับเพื่อที่จะให้ พื้นที่นะครับได้ประโยชน์ ได้มากที่สุดนะครับอาทิแป้งนั่นก็จะเป็น ว่าสิเฮ็ด ข้อข้อหมู นะครับคุ้นไว้ ช่วงนี้ปลูกเขือไปทาเขาเรียกสิเฮ็ดคอกหมูคอกเลี้ยงสัตว์เพื่อที่จะให้ได้มีมูล ขี่มาหล่ามาใส่ สวน ลดการใส่ปุ๋ย ลดการซื้อปุ๋ยลงนะครับ
นายสมาน ปวงสุข ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสอง บ้านดงยาง ได้มีการพัฒนาหมู่บ้านโดยใช้โครงการพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง มาพัฒนาหมู่บ้านจนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่น นายสมาน ปวงสุข
มะเขือสีม่วง
จึงมีแนวคิดริเริ่มทำการเกษตรผสมผสานในปี
ภาษา ภาษาไทยเอิ้น
พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเริ่มจากการปลูกกล้วยหอมทอง และกล้วยน้ำว้า ต่อมาก็ได้ปลูกพืชอีกหลายชนิด มีทั้งพุทรา ฝรั่ง มีการปลูกพืชแซมตามร่องดิน เช่น มะละกอ มะนาว พริก มะเขือ ชะอม เพกา ปลูกสลับกันไปเพื่อใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว
ค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีของเรา ก็ขอเชิญมาเที่ยวที่ตำบลดุมใหญ่ของเรานะคะ
มาออนซอนดุมใหญ่ด้วยกันนะคะ
มาออนซอนดุมใหญ่ด้วยกันนะคะ